ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้คงจะต้องเปิดตัวอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์ด้วย กล้วยไม้ตระกูลช้างครับที่เห็นอยู่นี้เป็นช้างเผือกไซส์จัมโบ้นะครับขนาดใหญ่มากๆนะครับ เรียกว่ามโหฬารนะครับแทงช่อที่เห็นไหมครับ4ช่อเลยนะครับ4คู่ใบ ก็ออกทั้ง4คู่ใบเลยอันนี้ตัวนี้ก็3ช่อ4ช่อเหมือนกันตัวนี้ก็1 2 3 4 4ช่อเหมือนกันนะครับ ก็เป็นฤดูกาลของกล้วยไม้ก็ต้องนำกล้วยไม้ช้างนะครับมาอัปเดตเดี๋ยวจะตกเทรนด์ครับสวยๆแบบนี้เลยครับ ไซส์เล็กลงหน่อยครับเป็นช้างการ์ตูนครับคำว่าไซส์เล็กลงหน่อยนี่ก็ไม่เล็กแล้วครับฟุตเกือบฟุตหรือฟุตกว่าแล้วครับ เรียกว่าสวยๆแทงช่อกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ2ช่อ3ช่อนะครับแทงกันแทบจะแบบดูครับนี่ก็2ช่อเห็นไหมครับ ซึ่งกล้วยไม้ชุดนี้นะครับเป็นกล้วยไม้ที่คัดนะครับคัดเอาไว้เป็นช้างการ์ตูนที่สวยงามมากๆนะครับเป็นแฟนท่านใดสนใจก็ติดต่อ มาที่เบอร์ โทรศัพท์หรือว่า LINE ID ที่ปรากฏที่ด้านล่างจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นช้างแดงแล้วครับ ช้างแดงเบอร์นี้ก็เรียกว่า ออกดอกกันแบบตะพรั่งเลยครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่ช้างเขาเริ่มแทงดอกก็ประมาณนี้แล้วนะครับก็มิสเตอร์ชลก็มาอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์นะครับจะเห็นว่าที่โล่งๆแหว่งๆไปนั่นคือมิสเตอร์ชลเริ่มจำหน่ายออกไปเกือบหมดแล้วนะครับทั้งล็อตนี้เบอร์นี้เนี่ยจำหน่ายขายดีมากเพราะว่ายืนยันนะครับว่ามิสเตอร์ชล ส่งของเนี่ยตรงปกครับ ตามมาด้วยช้างวุฒิพันธ์นะครับช้างเบอร์นี้เนี่ยก็เป็นลูกผสมกล้วยไม้ตัวใหม่นะครับซึ่งมิสเตอร์ชลทำคลิปโปรโมทไปแล้วเนี่ยซึ่งออกดอกทั้งปีครับตัวนี้การันตีความดก ก็ยังมีอยู่นะครับ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ ทรงต้นทรงช่อทรงดอกสวยงามจริงๆบางต้นก็ออกเป็น ทรงยาวแบบนี้นะบางต้นก็ช่อแน่นปึ๊กนะสีออกโทนชมพู ตัวต่อไปครับ epidentum ตึงตัวนี้ครับ ก็ออกดอกทั้งปีเหมือนกันเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยมีโรคมีภัยนะครับดอกนี่สวยงามสีแดงแป๊ดแบบนี้เลย ก็มี2สเปคให้เลือกสรรนะครับอันนี้ก็เป็น epidentum ใบด่างนะครับแต่ว่าดอกเขาจะสีชมพูเรียกว่าต้นกำลังงามสวยงามแบบนี้เลยนะครับเป็นพุ่มเป็นกอดอกสีชมพูแบบนี้ ก็เป็นของหายากนะครับก็ถือว่า มิสเตอร์ชลก็ นำมานำเสนอกับ ท่านผู้ชมนะครับซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็ใหญ่ขึ้นทุกวันใกล้ถึงฤดูออกดอกของเขาแล้วบางต้นเริ่มแทงช่อแทงดอกแล้วนะครับ ก็เป็นพญาไร้ใบนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็นอายาเรศนะครับใกล้ถึงฤดูการแทงช่อของเขาแล้วนะครับหลังจากที่ช้างเริ่มโรยลาก็จะมีตามกันมาติดๆดีไม่ดีมาใกล้เคียงไล่เลี่ยกันเลยนะครับก็คืออายาเรศนี่แหละครับสวยงามครับไม้เบอร์นี้ปีที่แล้วแทงช่อแรกปีนี้แทงช่อสอง ครับตัวนี้ครับ เรียกว่าหนวดพราหมณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ กอใหญ่ๆลำต้นเนี่ยรากรัดตอแน่นตรึงแบบนี้นะครับก็ถือว่าสเปคไม้สวยๆแบบนี้เลยจัดไปนะครับไม่มีแอปนะครับตรงปก มาดูสิงโตกันบ้างครับตัวนี้เป็นสิงโตเยี่ยวใหญ่ผสมกับสิงโตลองกีดนะครับแต่ว่าดอกออกมาในกลายเป็นสิงโต ลูกผสมเซมิสวยงามมากๆครับออกมาเป็นเซมินี่ก็หมายความว่าเกือบจะเผือกครับมีสองสีแบบนี้ขาวๆนะสวยงามจริงๆอันนี้ก็เป็น สิงโตสไปเดอร์แมนนะครับคนไทยเป็นคนผสมนะครับตัวนี้ ดอกนี่ออกกำลังพรึบพรับอยู่ตอนนี้เลยนะครับเรียกว่าเนี่ยกำลังไม่บานนะครับเพิ่งออกดอกตูมแล้วออกดอกเก่งตลอดนะครับยาวมาหลายเดือนแล้วก็ยังคงให้ดอกอยู่ครับ สิงโตร่มแดงครับสวยๆเลยออกดอกพรึบพรับเลยตอนนี้ครับกอหนึ่งนี่ก็ออกดอกกันหลายช่อแล้วครับตูมบ้างบานบ้างโอ้แต่สีสันเขาได้ใจครับ นี่ครับพรึบพรับไปหมด สิงโตร่มแดงครับนี่เพิ่งจะออกใหม่เห็นไหมครับออกกอนี้นี่หลายช่อเลยนะสวยๆแบบนี้เลยครับกอใหญ่ๆซีโรจิเน่นะครับก็เป็นกล้วยไม้อีกตระกูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยู่ในกลุ่มของเอื้องเทียนนะถ้าบ้านเราเนี่ยเขาก็เรียกเอื้องเทียนงามๆสวยๆแบบนี้แทงช่อแทงดอกแล้วนะครับพร้อมจัดจำหน่าย
นี่ครับซีโรจิเน่ แพนดูลาต้า
ก็เป็นสิงโตลูกผสมนะครับระหว่างเหยี่ยวใหญ่กับสิงโตลองกีดหางยาวเบือยเลยครับสุดยอดครับสวยมาก ออกดอกนี่เป็นพุ่มเป็นช่อเลยนะครับชุดนี้นี่หายากนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็นตระกูลซีโรจิเน่อีกตัวนึงครับเอื้องเทียนน้อยบ้านเราเขาเรียกเอื้องเทียนน้อยนะครับสวยงามจริงๆออกดอกช่อนี่ แน่นปึ๊กครับดอกก็จะออกโทนเหลืองปากน้ำตาลนะครับคอน้ำตาลสวยงามจริงๆนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลของเขา ก็จะเป็นพวกเดียวกับพวกสายเสิร์ชนะครับแต่ว่า ตระกูลพวกนี้คือซีโรจิเน่ ชื่อเขาก็เป็นซีโรจิเน่แอสพาราตา ครับ เข็มญี่ปุ่นครับยังมีจำหน่ายนะครับเข็มญี่ปุ่นเนี่ยบางคนถามผมนะครับว่าหอมหรือเปล่านะครับ บอกตามตรงนะครับหอมมากๆแต่หอมเวลากลางคืนนะครับเรียกว่าหอมชื่นใจเลยแหละครับตัวนี้น่านำไปปลูกเลี้ยงกลางคืนหอมดีเหลือเกิน ส่วนเจ้าตัวนี้ครับเจ้าปลาหมึกยักษ์ครับ มีคนสอบถามผมมาว่ามีจำหน่ายหรือเปล่าตอนนี้มีแล้วนะครับตอนนั้นที่บอกว่าไม่มีเนี่ยเนื่องจากว่าต้นเขายังไม่สวยแต่ตอนนี้ก็สวยแล้วครับพร้อมจำหน่ายนะครับให้ดอกให้สีให้สันสวยงามจริงๆ เป็น ออสโตปุส ครับก็พลาดไม่ได้นะครับไม้พันธุ์แท้นะครับเป็นเจ้าสิงโตเยี่ยวใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่ลูกผสมนะครับเป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้สวยงามออกดอกพรึบพรับช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเขาเลยออกดอกดกจริงๆสวยงามครับสีสัน ทรงต้นทรงช่อสง่าดีเหลือเกินครับตามนี้เลยครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็นกล้วยไม้สายพันธุ์แท้ๆนะครับ original มาจากประเทศฟิลิปปินส์เรียกว่ามีสายเลือด ของจริงๆเลยนะครับหายากมากๆนะครับลูโซนิก้านะครับก็ต้นนี้มีจำหน่ายที่เป็นกิ่งแบ่ง ตัด จำหน่ายนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นไม้ที่มีความต้องการมากนะครับแล้วก็ ต้องตัดแบ่งกิ่ง ครับชุดนี้ก็เป็น Vanda ใบล่องนะครับลูกเจ้า TMA ออกดอกมานี่โทนสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับก็เป็นไม้เมล็ดตัวนี้ก็ไปลุ้นสีลุ้นสันกันเอานะครับแต่ ออกดอกมานี่สวยทุกต้นครับการันตีได้นะครับ ครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับที่มิสเตอร์ชลทำคลิปนำเสนอไป อุดรซันชายครับเป็นไม้หอมอมตะนิรันดร์กาลนะครับเรียกว่าตำนานไม้หอมเลยก็ว่าได้นะครับก็มีจำหน่ายนะครับแต่ต้นอาจจะขนาดไซส์ใหญ่ซะหน่อยนะครับถ้าหากว่าแบ่งต้นแบ่งลำไปได้นะครับก็จะพยายามนะครับก็มีหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าต้องการมันหอมจริงๆครับต้นนี้ อ้าวมาดูกล้วยไม้ตระกูลหวายกันบ้างนะครับก็มี ทุกสีทุกสันหลากหลายสไตล์ให้เลือกนะครับก็เรียกว่า ติดต่อกิ้งก้างตามเบอร์โทรนะครับและก็ Line ID ที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับ ก็ถือว่า นำมา ประชาสัมพันธ์นะครับกันแบบนี้เลยนะครับสวยๆ ทุกต้นทุกสีทุกสันมีมาให้เลือกหลากหลายสไตล์นะครับก็เอาที่ชอบใจเลย เอาละครับช่วงนี้มีคนถามถึงเจ้าตัวนี้บ่อยมากนะครับเอื้องสายเสิร์ช ก็ต้นยังมีให้ซื้อหากันอยู่นะครับแต่ว่าดอกเนี่ย ก็ขอบอกว่าหมดฤดูกาลของเขาแล้วนะครับถ้าส่งไปตอนนี้ก็จะเป็นต้นเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันเอาไว้ดูดอกปีหน้าเลยนะครับ แคทริยาครับก็มีให้เลือกหลากหลายสีสันครับ เรียกว่าสนใจสีไหนชอบใจสีไหนชื่ออะไรก็ติดต่อมาได้เช่นกันครับมีให้เลือกเรียกว่า สำหรับที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือที่ออกดอกอยู่ขณะนี้ เรื่องสายเนสเตอร์ครับตัวนี้กอสวยๆกอใหญ่ๆยาวๆกันแบบนี้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็สเปคนี้เลยนะครับที่ส่งให้กับลูกค้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่พร้อมให้ดอกนะครับฤดูกาลนี้ได้ดูได้ชมดอกแน่ๆครับเนสเตอร์พวก ตระกูล ไพโลเทียนะครับ ก็ถือว่ายังมีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เลี้ยงง่ายครับออกดอก สวยงาม ตัวนี้ครับก็เรียกว่าเป็นไม้หายากใกล้สูญพันธุ์นะครับ เป็นไม้พันธุ์แท้นะครับ เปิดราคาอาจจะแพงสูงสักหน่อยหนึ่งนะครับในความรู้สึกแต่เป็นไม้หายากนะครับ ผีเสื้อชมพูครับ ก็ถือว่าเป็นตระกูลฟาแลนครับตัวนี้สวยงามจริงๆเวลาออกดอกต้นไม่ใหญ่ ตัวนี้ครับไวโอเลนเซียครับเป็นกล้วยไม้ที่สวยงามมากๆนะครับ ออกดอกมีอยู่3ลักษณะด้วยกัน ก็คือเป็นสีออกชมพูพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสเปซก็มีนะครับ แล้วเป็นสีบลูก็มี นี่เป็นสเปซนะฮะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นสีบลู King of Taiwan ครับ ออกดอกสีสันแบบนี้เลย บางต้นก็ออกเป็นสีชมพูนะครับ แบบนี้ บางต้นก็จะออกสีเข้มหน่อย ซึ่งเขาก็ไปเรียกว่า บาน ก่อนบานหลังนั่นแหละครับ แต่สวยงามครับ เป็นสีออกโทนชมพูแบบนี้เลยนะครับ แต่ในของจริงเนี่ยสีเขาจะเข้มกว่านี้เยอะนะครับ เป็นที่มุมกล้องและแสง ส่วนเจ้าตัวนี้ครับตัวสุดท้ายครับเป็นของหายากครับ เป็นตระกูลแลเลียนะครับ เป็นตระกูลใกล้เคียงกับแคทริยา ซึ่งก็เป็น ไม้พันธุ์แท้ๆนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมไม้แปลกๆนะครับ ก็คล้ายๆกับแคทริยานั่นแหละครับ เลี้ยงง่ายครับ ก็สำหรับอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับแฟนๆที่ให้การสนับสนุนช่องมิสเตอร์ชลนะครับ ติดตามชมกันอย่างต่อเนื่อง ครับ ก็ก่อนจากกันครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวงการกล้วยไม้นะครับ มาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ